สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด นคร มาฉิม แนะคิดให้ดี เลือกพรรคฝ่ายประชาธิปไตย หรือพรรคฝ่ายเผด็จการ แล้วฟอกขาวสืบทอดอำนาจต่อไป อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันตัดสินวันที่ 24 มีนาคมนี้ วันเลือกตั้งแล้วล่าสุด นคร มาฉิม อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลก และอดีตประธานคณะกรรมาธิการ พัฒนาการเมืองสภาผู้แทนราษฎร ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว โดยระบุว่า การเลือกตั้งทางยุทธศาสตร์ที่คนไทยต้องตัดสินใจอนาคตของตนเอง ผมเคยนำเสนอต่อพี่น้องประชาชนหลายครั้ง นี่มันคือสงครามระหว่างสองระบอบคือ ระบอบประชาธิปไตยกับระบอบเผด็จการ ระบอบประชาธิปไตยมีพรรคการเมืองที่ต่อสู้และยืนหยัดในอุดมการณ์เพื่อประชาชนและประชาธิปไตย มีพรรคเพื่อไทยเป็นทัพหลวง มีพรรคไทยรักษาชาติ พรรคเพื่อชาติ พรรคอนาคตใหม่ เป็นแนวร่วมฝ่ายประชาธิปไตย ส่วนพรรคการเมืองที่ทั้งแสดงตัวตนอย่างเปิดเผย หรือกักไว้ ไม่ยอมประกาศจุดยืนต่อประชาชนว่าจะสนับสนุนให้พวกเผด็จการที่ยึดอำนาจ ปล้นอำนาจของประชาชนไป เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเปิดเผย รอผลการเลือกตั้งก่อนแล้วค่อยประกาศว่าจะเอาใครเป็นนายกรัฐมนตรี พวกนี้คือพรรคการเมืองฝ่ายเผด็จการ และแนวร่วมฝ่ายเผด็จการ โดยไม่ต้องสงสัย สภาพการปัจจุบันฝ่ายประชาธิปไตยมีจำนวนมวลชนสนับสนุนเป็นจำนวนมาก เพราะคนไทยจำนวนมากรู้ทันเล่ห์เหลี่ยม กลโกง เครือข่ายเผด็จการ ตั้งแต่เผด็จการระดับตัวเล็กๆ จนถึงจอมเผด็จการที่มีทั้งนายทุน ขุนศึก ศักดินาอำมาตย์ ข้าราชการระดับสูง องค์กรอิสระ และกระบวนการยุติธรรม เพื่อใช้เป็นเครื่องจักรสังหารระบอบประชาธิปไตย และพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยที่ทรงพลานุภาพมากที่สุด มีกฎหมายห้ามวิพากษ์วิจารณ์ ห้ามโต้แย้ง ใครไม่สยบยอมมีโทษจำคุก พวกเขาสมประโยชน์กัน เกื้อกูลกันและกัน สมคบคิดกัน ยึดอำนาจ ปกครองประเทศและปกครองประชาชน เสวยสุขมายาวนาน เพื่อรักษาอำนาจและการปกครองของพวกเขาไว้ แม้จะทำรัฐประหาร ปล้นอำนาจ ฆ่าประชาชน ทำลายอำนาจของประชาชน ยุบพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย ทิ้ง พวกเขาทำได้หมด โดยไม่สนใจต่อสังคมโลกที่เขามองดูคนไทยและประเทศไทยที่กำลังถูกฝ่ายเผด็จการและเครือข่ายเผด็จการทำลายล้าง อย่างน่าสังเวชใจ และคาดหวังที่จะมองเห็นว่าคนไทยจะกล้าหาญลุกขึ้นอย่างกล้าหาญทรนง ยืนตัวตรง เรียกร้อง ต่อสู้ให้ได้มาซึ่งสิทธิเสรีภาพ และประชาธิปไตย ตั้งแต่การยึดอำนาจได้สำเร็จตามทฤษฎีสมคบคิดเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2557 พวกเผด็จการได้ส่งคนในเครือข่ายเผด็จการเข้ายึดครองในแม่น้ำห้าสาย ทั้งคสช. ครม. สนช. สปช.หรือสปท.และกรท.ออกกฎหมายและกติกาของเผด็จการ โดยเผด็จการและเพื่อเผด็จการเท่านั้น ไม่ได้เป็นกฎกติกาที่เป็นประชาธิปไตยของประชาชน โดยประชาชนและเพื่อประชาชนเลยแม้แต่น้อย ตามทฤษฎีและหลักการสากล เขาถือเป็นกฎของโจร ไม่ถือเป็นกฎหมาย เมื่อการต่อสู้ในโค้งสุดท้ายที่จะมีการเลือกตั้ง ฝ่ายเผด็จการก็รู้ว่าหากปล่อยให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรม แผนการสืบทอดอำนาจของระบอบเผด็จการอาจจะสะดุดไม่เป็นไปตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ และหากฝ่ายประชาธิปไตยชนะการเลือกตั้ง เป็นรัฐบาลของประชาชน อาจจะเอาคืนและยึดทรัพย์สินที่โกงไปจากประชาชนคืนให้แผ่นดิน อาจจะติดคุกจากการกระทำผิดต่อประชาชนและประเทศชาติได้ เพราะประชาชนตื่นรู้และมองเห็นความจริงหมดแล้ว การยึดอำนาจด้วยปืนและรถถังสามารถสยบประชาชนเพียงช่วงเวลาหนึ่ง แต่พอรัฐบาลเผด็จการคสช.ปกครองนานเกินไปเกือบ 5 ปี ก่อแต่ความเดือดร้อน ทุกข์ยาก ลำบาก แร้นแค้นต่อประชาชน ประชาชนส่วนใหญ่จึงไม่นิยมชมชอบรัฐบาลเผด็จการ พวกเผด็จการจึงใช้กลโกงทุกอย่าง ทุกรูปแบบ และเอาเปรียบทุกวิถีทาง เพื่อให้ตนเองชนะการเลือกตั้ง แต่พอสำรวจความนิยม พรรคการเมืองฝ่ายเผด็จการก็ยังไม่สามารถชนะการเลือกตั้งได้ จึงจำเป็นต้องใช้องค์กรอิสระและกระบวนการยุติธรรม ทำลายพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยทิ้งบางส่วน เพื่อไม่ให้ฝ่ายประชาธิปไตยมีเสียงสสเพียงพอจะจัดตั้งรัฐบาลได้ ศึกสงครามนี้จึงเป็นแค่เพียงการปะทะกันของทัพหน้า ซึ่งดูเหมือนพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยจะเพลียงพล้ำ ถูกองค์กรอิสระและกระบวนการยุติธรรม ในนามของกฎหมาย ยุบทำลายพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยทิ้งไป และอาจจะมีอีกหลายๆพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยที่กำลังถูกเสนอให้ถูกยุบ ในนามกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมที่โจรเผด็จการตั้งขึ้น และระบบราชการองค์กรอิสระและกระบวนการยุติธรรมก็สยบยอมน้อมรับกฎของโจรมาบังคับใช้เพื่อเข่นฆ่าประหัตประหารประชาชนและประชาธิปไตยโดยดุษฎี จึงอยากตั้งเป็นข้อสังเกตไว้เป็นเบื้องต้นว่า หากฝ่ายประชาธิปไตยต่อสู้ในกฎกติกาที่ฝ่ายเผด็จการเป็นผู้กำหนด โอกาสชนะคงจะไม่มี ฝ่ายประชาธิปไตยคงจะต้องเป็นผู้กำหนดเกมแห่งสงครามเท่านั้น จึงจะมีโอกาสชนะการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันที่ 24 มีนาคมนี้ จึงอยู่ที่ประชาชนเจ้าของประเทศว่าจะเลือกพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย หรือจะสยบยอมรับใช้เผด็จการ โดยเลือกพรรคการเมืองฝ่ายเผด็จการให้ชนะการเลือกตั้ง และฟอกขาวสืบทอดอำนาจเผด็จการต่อไป จึงเป็นการเลือกตั้งทางยุทธศาสตร์ และสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของการเมืองไทย ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย จงใช้วิจารณญาณของทุกท่าน พิจารณาอย่างละเอียดรอบด้าน เรียนรู้ อดีต ปัจจุบัน และอนาคต ว่าพวกเราจะพาประเทศไทยและคนไทย เดินไปสู่ประชาธิปไตยที่เป็นอริยะ มีสิทธิ เสรีภาพ ความเสมอภาค และภราดรภาพเจริญรุ่งเรือง เพื่อประชาชนคนไทยและลูกหลานของท่านทุกคน หรือจะหมอบคลาน กราบเท้าของเผด็จการ ให้คนไทยเป็นทาส ไพร่ชั่วลูกชั่วหลาน อยู่ที่ท่านทุกคน กฎของสงคราม ผู้ชนะย่อมเป็นผู้ปกครอง กฎการต่อสู้มีเพียงข้อเดียวที่จะทำให้คุณชนะคือ ห้ามยอมแพ้ ขอผองเพื่อนร่วมอุดมการณ์ฝ่ายประชาธิปไตย จงอย่าอ่อนแอ จงอย่าสยบยอม จงพร้อมกันลุกขึ้นอย่างทรนง สู้ด้วยสติปัญญา ล้มระบอบเผด็จการในโอกาสที่จะถึงนี้ และชนะสงครามไปด้วยกันครับ ดึงวลีอันเป็นอมตะของโทมัส เจฟเฟอร์สัน อดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาว่า เมื่อความอยุติธรรมเป็นกฎหมาย การต่อต้านจึงเป็นหน้าที่ นคร มาฉิม อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลก อดีตประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองสภาผู้แทนราษฎร 9 มีนาคม ปี พ.ศ. 2562 ทักษิณเคลื่อนไหว ควงยิ่งลักษณ์ โผล่ซดกาแฟสบายใจเฉิบ เมื่อวันที่ 9 มีนาคม ปี พ.ศ. 2562 นางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้โพสต์รูปภาพคู่นายทักษิณ ชินวัตร พร้อมข้อความบนเฟซบุ๊กแฟนเพจ ยิ่งลักษณ์ ชินวัตร ระบุว่า วันนี้มาทานกาแฟตอนเช้ากับพี่ชายที่อินโดนีเซีย ก็ยังคุยกันเลยว่าการแข่งขันขณะนี้สูง วิธีการค้าขายก็ยังเปลี่ยนไป แม้กระทั่งร้านกาแฟก็ยังต้องมีความคิดสร้างสรรค์นำเสนอความคิดที่แตกต่าง เพื่อดึงดูดลูกค้าให้สนใจ จึงอยากโพสต์รูปภาพให้แฟนเพจได้เห็นกันว่า ถ้วยกาแฟที่ร้านนี้ทำลักษณะคล้ายถ้วยดินเผาบ้านเรา แต่จริงๆทำด้วยคุกกี้ และเคลือบด้วยช็อกโกแลตด้านในถ้วย เพื่อให้ใส่กาแฟด้านในได้ โดยที่คุกกี้ไม่ละลาย แถมด้วยมัชเมลโล่สำหรับคนที่ชอบทานหวาน และนี่คือหนึ่งในตัวอย่างของเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ หรือ Creative Economy ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ไทยโพสต์ และเนชั่นทีวี ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ